ทางนู้นจะอธิบายบอกเป็น empty lot คือเอ่อ ที่แปลงหนึ่งแล้วก็มีบ้านมาปลูกยกบ้านออกไปมันก็ยังเป็น space เหมือนเดิมความว่างเหมือนเดิม คือ
โอ้ มันต่างตรงนี้ต่าง
ค่ะ
ตอนมีบ้านยกบ้านออกไปมันก็มีความว่างแต่อันนี้มันต่างตรงที่แม้มีบ้านอยู่ความว่างไม่เคยหายไปไหน ธรรมชาติมันอยู่คู่กัน
ใช่ค่ะ คืออธิบายมาแค่คนละตัวอย่างแต่เป็นลักษณะเดียวกันนะความว่างมันยังอยู่เสมอไม่ว่าจะมีบ้านหรือไม่มีบ้าน แต่คำถามกันนิดเดียวคือตอนท้ายคือเพราะว่าว่าต้องคอนเน็กกับพระพุทธเจ้า ก็มันเหมือนกับที่ว่ามีอะตอม โมเลกุลอะตอมแล้วก็อิเล็กตรอนแล้วก็ไล่ลงไปควาร์กหรืออะไรที่มันเล็กลงไปเรื่อยๆเนี่ยพลังงานมันคนละระดับกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในความว่างในสเปซเนี่ย ถ้าไม่ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเนี่ย มันจะ ต่างกับถ้าเราระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นการใช้ศัพท์ว่าเชื่อมแล้วกันนะคะอย่างที่พี่พูดเนี่ย มันรับรู้ได้คนละ เลเวลของพลังงาน ถ้านึกถึงพระพุทธคุณกับไม่นึกถึงพระพุทธคุณเพราะในสเปซนี่มันก็มีหลายระดับเหมือนกับระดับควาร์กหรือเล็กกว่าควาร์กไปอีก คือจะ คือให้อธิบายตรงนี้นิดนึงแล้วกันค่ะ
ฟิสิกส์ควอนตัมนะ แล้วเสร็จไปอยู่นาซากัน อาจารย์อาทิตย์ไหม
คือบางทีเนี่ยในในวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเราต้องเข้าใจอย่างว่าบางทีเนี่ยสมัยที่ผมเรียนเนี่ย บางที ทฤษฎีของวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเหมือนกับ ในตอนแรกเนี่ยถ้าเราเรียนแบบอะไรนะมสามหรือมหนึ่งไอ้ที่เราเรียนทฤษฎีไอ้โลกโลกแบนอะไรที่เขาบอกว่าถ้าล่องเรือไปสุดขอบแล้วเดี๋ยวมันจะไปไปตกเหมือนน้ำตกอะไรที่นักวิทยาศาสตร์รุ่นแรกๆเขาเลยเขาบอกว่ามันเป็นโลกแบนแล้วคือ จนมาหลังๆเนี่ยผมจำชื่อนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ว่าที่ คือเขาบอกว่ามันเป็นโลกกลมอะไรต่างๆเนี่ยบางทีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์พวกนี้ มันคือของเปลี่ยนแปลง คือบางทีเนี่ยถ้าเราจากกฎของวิทยาศาสตร์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกฎทางวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกันมันจะมีทฤษฎีอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้มันจะถูกหักล้างโดยตลอดบางทีเนี่ยในยุคยุคก่อนที่ที่ที่ผมจะเรียนในในในระดับปริญญาตรีเนี่ยไอ้ควาร์กเนี่ย ยังไม่ถูกค้นพบเลยคือมันมันถูกค้นพบแต่ว่ามันไม่ถูกการสนับสนุนในบางข้อมูลว่าทฤษฎีของควาร์กเนี่ย มันมีอยู่ในโปรตอนกับนิวตรอนจริงๆเขาเลยเห็นว่าสิ่งที่มันเล็กที่สุดเนี่ยคือ ในที่ในอะตอมเนี่ยมีอิเล็กตรอนที่วิ่ง ทีนี้คือในพวกนี้เล็กแต่ใน เขาบอกว่าในในโปรตอนเนี่ย มันยังมีมันยังมีควาร์กอยู่สามตัวก็คือมันยังมีสามลูกในในนิวตรอนเนี่ยมีสามลูกในโปรตอนเนี่ยสามลูกอันนี้คือเล็กที่ควาร์กควาร์กเนี่ยเล็กที่สุดเนี่ยไม่ใช่เล็กที่สุดเขาบอกว่าในระหว่างที่มันเป็นสามลูกที่มันชนกันเหมือนลูกแก้วเนี่ย ในระหว่างที่มันชนกันเนี่ย มันยังมีเป็นสิ่งที่ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรที่ มันเป็นความว่างๆอยู่และคือเขาบอกว่าถ้าในยุคถัดจากนี้ไปเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะสามารถที่จะเจอสิ่งที่เล็กกว่าควาร์กเนี่ยไปได้อีก มีพี่มุ้ยบอกมีฮิกอีกคือเดี๋ยวอีกสิบปีเนี่ยมันก็อาจจะมียิ่งกว่าฮิกอีกคือบางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคือ ในทางพระพุทธศาสนากับทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันอาจจะ เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน ที่มันไม่เหมือนกันเพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์ในการค้นพบบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เขาใช้เครื่องมือกับใช้ความคิดของเรา แต่คือในศาสตร์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือเครื่องมือมันไม่เหมือนกัน คือมันไม่เหมือนกันเนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์ในการเวลาที่จะเขาเขาทดลองหรือค้นคว้าเนี่ยอย่างพวกที่ถ้าเขาส่องขึ้นไปบนอวกาศอะไรเนี่ยเขาก็จะต้องใช้เครื่องมือที่มันเป็นอาจจะเรียกว่ากล้องโทรทัศน์ที่มันมีกำลังขยายสูงๆเนี่ยเพื่อที่จะส่องเข้าไปส่องเข้าไป
ร่างกายจิตใจเราด้วย
ใช่ทีนี้ อะไรนะครับหลวงตา
ทั้งส่วนที่ส่งมาในร่างกายด้วยส่งไปข้างนอกด้วยร่างกายจิตใจด้วย
อ๋อ คือ จนไอ้พวกเนี้ยเวลาที่มันส่องออกไปข้างนอกเนี่ยในจักรวาลเนี่ยเขาก็เห็นว่าเอ้ยมันมีทางช้างเผือกมันมีกาแล็กซี่อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีดวงดาวอะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่แบบที่เขาชีววิทยาหรืออะไรที่เขาเวลาเขาส่องกล้องจุลทรรศน์อะไรมาในเซลล์ของเราเนี่ยเขาก็เห็นที่มันเป็นไอ้เซลล์นี้ผมก็ ผมผมเรียนชีวะแล้วผมตกผมก็เลย ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่คือผมก็รู้ว่าในในเซลล์อะไรต่างๆพวกเนี้ยมันจะเป็นเล็กๆๆๆๆๆที่เขาเรียกว่านิวเคลียสหรืออะไรแล้วมันจะมีในนิวเคลียสมันก็จะเป็นความว่าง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 จนเป็นเซลล์เนี่ย คือในมันกลับกลายเป็นไอ้เซลล์ที่เราเห็นว่ามันเป็นเซลล์จริงๆเนี่ยเวลาที่เขาเจาะไปสมัยผมจำได้ว่าเวลาที่เขาผ่ากบหรืออะไรไม่รู้ครับคือที่เขาเอาเอาไอ้กบมาผ่าแล้วก็มาดูเนี่ยคือในไอ้เซลล์กบที่มันเป็นเหมือนเป็นเซลล์ที่อันเนี้ยข้างในมันยังเป็นแบบเป็นโป่ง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 อะไรอยู่อีกพวกเนี้ยคือ แต่อันเนี้ยบางทีเนี่ย นักวิทยาศาสตร์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเครื่องมือ ที่ใช้เนี่ยต่างกัน ต่างกันคือพระพุทธเจ้าเนี่ยเครื่องมือของพระองค์เนี่ยคือบารมีฌานและก็ญาณส่วนเครื่องมือของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคือเครื่องมือที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็พวกกราฟแล้วก็พวกทฤษฎีแล้วก็สูตร แต่ในความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ทั้งทฤษฎีไม่ใช่ทั้งสูตรแล้วก็ไม่ใช่ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ไม่ใช่ทั้งปรัชญามันเลยกลายเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ล่วงรู้เนี่ยมันเลยทั้งปรัชญาแล้วก็เลยทั้งวิทยาศาสตร์ไปอีก มันเลยทำให้ว่าคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยถ้าพี่สังเกตเนี่ยเวลาที่เขาส่องกล้อง โทรทัศน์ขึ้นไปเนี่ย เขาจะส่องจากตัวเราเนี่ยออกไปยังกับอวกาศ แต่คือสิ่งที่แบบพระองค์แบบ ที่น่าทึ่งของพระองค์เนี่ย พระองค์กลับไม่ได้เอาจาก พระองค์เนี่ยส่องออกไปข้างนอกแต่คือพระองค์เห็นว่า ในทางร่างกายจิตใจของพระองค์เนี่ย มันเป็นยังไงแล้วคือเอาพวกนั้นน่ะมาเป็นทั้งเหตุและผลเพื่อแล้วว่าคือธรรมะทั้งหมดที่พระองค์ตรัสรู้มาที่พระองค์เขียนไว้ที่เสาอโศกว่า ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดจากเหตุปัจจัยภาษาบาลีผมจำไม่ได้คือ แต่คือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดแต่เหตุคือทุกอย่างมันต้องมีเหตุอย่างนี้ผลต้องเป็นอย่างนี้แล้วคือผลอย่างนี้ต้องเป็นแบบนี้ แต่คือ เครื่องมือเนี่ยต่างกันแล้วก็วิธีการทดลองเนี่ยต่างกันนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมองจาก ออกไปนอกตัวก็คือเอาตัวเองเนี่ย ตั้งแล้วก็มองไปถึงพิสูจน์การทฤษฎีจนอาจจะถึงก็มาส่องในตัวเองเนี่ย แต่ก็คือเวลาเขาส่องตัวเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาส่องในในตัวเขาเองเขาอีกคนเอาเอากบมาส่องหรือว่าเอาซากศพเนี่ยมาส่องแต่คือการส่องพวกนั้นถ้าเราสังเกตดีๆก็คือเขาก็จะส่องจากตัวเขาเนี่ยไปอีกวัตถุหนึ่งแต่คือพระพุทธเจ้าเนี่ยคือ ส่องเข้ามาหาถึงของพระองค์เองว่ามันเกิดจากอะไรอะไรทั้งหมดอะไรทั้งหมดมันเลยทำให้รู้ว่าบางทีเนี่ยไอ้ความว่างที่เราคิดบอกว่ามันเป็นพื้นที่ว่างแบบเนี้ยแล้วคือมีบ้าน อันนี้อยู่แล้วยกบ้านออกไปเนี่ย มัน มันจะเหลือแต่ความว่าง แต่คือบางทีเนี่ยสิ่งที่พระองค์ล่วงรู้หรือว่าเข้าใจกับธาตุรู้เนี่ยมันยังมีเหนือกว่านั้นว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าธาตุรู้เนี่ยมันกลับแทรกซึมอยู่ในความว่างอีก อันนี้คือสิ่งที่ มันคาดไม่ถึงว่าในความว่างหรือว่าไอ้ในควาร์กเนี่ยว่าในควาร์กเนี่ยถ้า เราดูไปจริงๆที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์นี่ถ้าเขาใช้ที่เป็นเครื่องมืออื่นที่ที่พระองค์สอนมาเนี่ยเราจะรู้ว่าในควาร์กเนี่ยกลับมีธาตุรู้อีก และคือไอ้ช่องว่างระหว่างควาร์กที่มันติดกันเนี่ยที่เป็นช่องว่างเนี่ยกลับมีธาตุรู้อีก แล้วคือถ้าเล็กไปอีกยังมีธาตุรู้อีกแล้วถ้าเล็กไปอีกต่อให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ย ผมให้อีกอสงไขยหนึ่งเนี่ยเขาเจอว่าอันนี้เล็กที่สุดในนั้นยังมีธาตุรู้อีก และคือที่มันเหนือกว่านั้นเนี่ยที่เราคิดว่ามันอยู่แต่ในความว่างเนี่ยไม่ใช่ มันกลับอยู่ในบ้านด้วย มันเลยคือต่อให้คุณเนี่ยมีพื้นที่อยู่สเปซหนึ่ง บ้านวางไว้หนึ่งหลังแล้วคุณคิดว่า ไอ้ที่เป็นความว่างเนี่ยมันอยู่ในรอบบ้านแล้วเวลายกบ้านออกไปมันเหลือแต่ความว่างฟรีๆแต่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ ในความว่างเนี่ยไอ้ธาตุรู้เนี่ยยังมีอยู่ และในบ้านเนี่ยยังมีอยู่และถ้าส่องไปในบ้านที่มันเป็นเกล็นของพวกที่มันเป็นหินหรือไม้เนี่ยในนั้นก็ยังมีธาตุรู้อีก และถ้าทะลุเข้าไปอีกในในเนื้อของเซลล์ไม้เนี่ยก็ยังมีธาตุรู้อีก และยิ่งส่องเข้าไปอีกเนี่ยก็ยังมีธาตุรู้อีกมันเลยกลายเป็นธาตุรู้เนี่ย ไม่มี ไม่มีว่ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้แต่มันกลับเป็นผืนเดียวกันทั้งอนันตจักรวาลไม่มีที่สุดไม่มีประมาณอันนี้คือ
มันหมายถึงธาตุรู้มันอยู่ในผู้ส่องด้วย
พระ
ส่องเท่าไหร่ไม่เห็นธาตุรู้หรอกเพราะไอ้ธาตุรู้มันอยู่ในผู้ส่องด้วย
หลวงตาก็เลยบอกว่าคือถ้ามันอยู่ในทุกที่ไม่มีแบบ ตรงไหนเลยที่ไม่มีเนี่ยไอ้คนส่องกล้องธาตุรู้กับอยู่ในคนส่องกล้องด้วยมันก็เลยเหนือกว่าวิทยาศาสตร์และก็เหนือกว่าปรัชญาก็คือ อันนี้คือสิ่งที่พระองค์ล่วงรู้มาเลย
ค่ะถามนิดเดียว <laughs> ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> คือ ทราบค่ะว่าธาตุรู้มีอยู่ทั่วไปอยู่ในสเปซตลอดเวลาแต่ว่าอย่างธาตุรู้จากพระพุทธเจ้าธาตุรู้จากพระสาวกธาตุรู้จากพระทั่วไปคนปุถุชนก็ไม่เหมือนกันเหมือนกับธาตุรู้จากพระเยซูเงี้ยหนูไม่ใช่เป็นคนคริสต์นะคะแต่พูดถึงเฉยๆเพราะเขาจะบอกว่า God ก็อยู่ everywhere อยู่แล้วของเราก็ everywhere เหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าที่ให้เชื่อมกับพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะเราต้องการเชื่อมกับพลังงานความรู้ เรื่อง enlightenment แบบแบบของพระพุทธของเราใช่ไหมคะคือ point คือแบบต้องเลือกเหมือนกันว่าเราจะเราจะเปิดรับว่าในตัวเราอะซึ่งถือว่าไม่มีก็ได้ตรงนี้อะมันที่มันมี everywhere เนี่ยมันก็มีพลังแบบพุทธเจ้าอยู่มีมีพลังแบบพระเยซูอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่า เราจะกำลัง connect กับพลังแบบไหนต้องการ ใช้คำว่าเชื่อมเพราะไม่รู้จะใช้ศัพท์ว่าอะไรกับพลังแบบแบบไหนอยู่ใช่ไหมคะ
คือตรงนี้นั่นเคลียร์ก่อนเนาะเพราะว่ามันออกอากาศ คือมันไม่มีธาตุรู้ของพระพุทธเจ้าธาตุรู้ของพระปัจเจกพุทธเจ้าธาตุรู้ของพ่อแม่ครูอาจารย์ธาตุรู้เราธาตุรู้ ธาตุรู้จริงๆน่ะเป็นหนึ่งเดียวกันหมด แต่เพียงแต่ว่า ถ้าถ้าพูดถึงในใน ทั้งหมดน่ะมันมันเป็นสิ่งเดียวกันหมดแต่มันคล้ายๆอย่างนี้ถ้าถ้าเทียบคล้ายๆนะเพราะว่าไม่เก่งคอมเหมือนกันแต่มันเหมือนกับว่าไอ้คอมรุ่นเนี้ยมันดึงอันเนี้ยได้แต่มันดึงอันเนี้ยไม่ได้ไอ้คอมเนี้ยมันดึงอันนั้นได้แต่มันไม่ได้เกี่ยวไอ้เขาเรียกอะไรอะไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยมันไม่ใช่คนละข้อมูล พูดพูดอย่างนี้พอเข้าใจไหม
ใช้คำว่า direct experience ต่างกันได้ไหมคะ
อะไรนะ A grain piece อะไร
ประประสบการณ์ตรงต่างกันอย่างพระพุทธเจ้าถ้ามีประสบการณ์ตรงเยอะแล้วก็เลยมี knowledge เยอะถ้ารู้เหมือนกันทุก everywhere เหมือนกันสามารถรู้ได้เหมือนกัน
อ่ะอ่ะ การการสั่งสมมา
ใช่ใช่โอเคค่ะ
อ่าการสั่งสมมา แต่ครั้นี้เนี่ยอันนี้ขอพูดได้ไหมบางทีเนาะมันให้มันเป็น two way communicate ได้ไหมเหมือนกับแชร์กลับไปมั่งเนาะเนาะ
เชิญค่ะ
คือคือบางทีอ่ะการคิดคิดคิดเทียบอย่างเนี้ยไปอ่ะ แต่ก่อนตัวเองน่ะเป็นคนที่สนใจมากเลยเรื่อง time and space เวลากับระยะทาง แล้วเขาบอกสิ่งหนึ่งน่ะถ้าเมื่อใดก็ตามเหนือการเวลากับระยะทางสิ่งนั้นจะเป็นอมตะนะ แล้ววิทยาศาสตร์ก็พยายามวิจัยมิติซ้อนมิติมีแบบว่าสองมิติสามมิติอย่างพวกเราอะอยู่สามมิติกว้างคูณยาวคูณสูงอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเทเทวดานะกายละเอียดเป็นมิติที่ห้าอะไรอย่างนี้ อย่างมดเนี่ยเป็นสองมิติอะไรอย่างนี้มีแต่กว้างคูณยาวไม่มีความหนาอะไรอย่างนี้นะ โดยส่วนตัวแต่ก่อนก็ชอบ เป็นคนชอบสิ่งเหล่านี้ แต่ท้ายสุดน่ะ วิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงความเป็นอมตะหรอกเขาพยายามคิดว่าทำไงให้คนคนหนึ่งนะไม่ตายไม่ว่าจะด้วยการโคลนนิ่งหรือมีการเก็บแช่เย็นตอนนี้เพื่อรักษาสภาพเซลล์หรืออะไรก็ตาม แต่จริงๆความมีทั้งหมดน่ะ เป็นไปไม่ได้เลยที่ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นจะไม่ดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นจะไม่ตาย แต่ ธรรมชาติที่เป็นอมตะน่ะมีอยู่แล้ว พ้นไปจากเวลาและระยะทาง สิ่งนี้มีอยู่ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเกิดไม่มีการดับในเมื่อมีอยู่แล้วใน ทุกสรรพสิ่งมีอยู่แล้วในทุกๆคน แล้วมันถามว่า ไอ้ความพ้นทุกข์จริงๆมันจึงอยู่ตรงนี้เพราะว่าไอ้ความมีทั้งหมดน่ะความมีทั้งหมดล้วนเกิดแล้วต้องดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นตาย เวลาเรารู้อยู่ว่าไอ้กายนะเวลาจำกัดหมดแหละจิตเมื่อมันยังเกิดดับแต่ว่าไม่สิ้นหลงยึดถือก็ต้องไปหาร่างใหม่มาประกอบอีกนะ แม้มันจะเกิดดับแต่ไม่สิ้นหลงยึดถือแต่ไอ้กายนะมีเวลาจำกัดนะ บางครั้งเราจึงต้องมาดูเหมือนกันนะว่า มันมันเหมือนกับว่าสิ่งใดน่ะ ที่ที่จะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุด ววิทยาศาสตร์พยายามพรูฟพิสูจน์ธรรมชาติตลอด แต่ด้วย ปัญญาแค่ระดับสมองหรือจะใช้แบบว่า inner ลึกๆแล้วปิ๊งไอเดียขึ้นมาหรืออะไรอย่างเนี้ย get อะไรที่แบบอะไร ใครอะที่แอปเปิลตกอะไรอะ เออเซอร์ไอแซคนิวตันหรืออะไร แต่มันจะไม่ได้ไปถึงเพราะว่า ทั้งหมดทั้งมวลมันอยู่ในความมี ความมีน่ะจะศึกษาไปเท่าไหร่นู่นน่ะ ไม่มีสิ้นสุด แต่มันสิ้นสุด ที่ ความไม่มี ความไม่มีนี้ต่างหากที่พ้นไปจากทุกสรรพสิ่งไม่มีเกิดไม่มีตาย ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ไม่มีสิ่งใดๆอยู่ในนั้นเลย สิ่งนี้มันเกินกว่าที่นักวิทยาศาสตร์จะพูด เคยฟังแต่ไม่ออกชื่อท่านนะไปไปมามาเคยไปฟังท่านและท่านมากราบองค์หลวงตาเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกัน ท่านเป็นทำงานอยู่องค์การนาซาเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่อะพวกนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมจะนับถือพุทธศาสนา ท่านพูดคำหนึ่งว่าเวลาที่จะเอางานวิจัยอะไรแบบว่าจะศึกษาเรื่องอะไรขนาดนั้นเขาจะดูเลยว่าพุทธศาสนากล่าวไว้ว่าไง แล้วเอาเรื่องนั้นมาพูดแล้วจะพิสูจน์ได้จริงไม่ต้องไปหาเรื่องนอกนอกศาสนานะ เพราะมันคือแฟกต์มันไม่ใช่ความเชื่อ มันคือความจริงของธรรมชาตินะ เพียงแต่ว่า ถ้าถึงบอกว่ามันเลยมันเลยเหมือนที่อาจารย์อาทิตย์บอกมันเลยวิทยาศาสตร์เลยปรัชญาเลยอะไรทั้งหมด แต่แต่ถามว่าการหมุนวนวนวนการหลงยึดถือจิตที่มันเกิดดับตลอดเวลาเนี่ยแต่เมื่อไม่สิ้นหลงยึดถือมันเปลี่ยนภพภูมิจริง เพราะฉะนั้นพอมาชาติเนี้ยบอกตัวเองพูดถึงตัวเองให้ฟังนะ เราจะสนใจสิ่งเหล่านี้มันก็คงสนใจของมันมานานแล้วแหละแต่เห็นไหมมันก็ยังเกิดเกิดตายตายน้ำตาไหลเข้าไหลออกมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้สิ่งที่ศึกษาหรือให้ความสนใจมายาวนาน มันอาจจะไม่ใช่คำตอบก็ได้ แต่ที่มาเข้ามาตั้งแต่อายุไม่มากก็มาสนใจในเรื่องพระพุทธเจ้าสอนอะไรอ่ะ มันก็คงเคยมาอย่างนี้มันก็คงประกบคู่กันมาเหมือนกันในการเวียนเกิดเวียนตาย และมาในชาติเนี้ยมันก็รู้แล้วว่า เออไอ้ที่ชอบมากเลยไอ้เรื่อง time and space พวกนู้นนี่เรื่องมิติอะไรอย่างเนี้ย จะชอบแต่เอาจริงน่ะ มันกลับไม่ใช่คำตอบละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันต่างอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวนี่คุยกันเลยนะโดยส่วนตัวที่รู้สึกสิ่งนั้นเกิดจากการฟัง แล้วมโนตาม เราไม่ได้ไปเห็นอนุภาคควอนตัมเองเราไม่เคยเห็นกระทั่งอะตอมที่เราเรียนมาเราก็รู้ตรงกลางมันเป็นนิวตรอนกับโปรตอนแล้วมีอิเล็กตรอนหมุนรอบ อิเล็กตรอนมันแบ่งชั้นด้วยนะเป็น equivalent นะเห็นไหมแบบว่าแบ่งชั้นเพราะเรียนมาอะไรอย่างเนี้ย แต่เชื่อไหมทุกอย่างเกิดจากการฟัง แล้วเชื่อเอาแต่วิชาพระพุทธเจ้า มันประจักษ์แจ้งเองที่ใจ ใจไม่มีหรอก แต่มันเป็นความจริงมันไม่ได้เกิดจากการฟังแล้วเชื่อ ตั้งแต่นั้นมาสิ่งเหล่านี้ ก็จบไป และพอตอนนี้เราถึงรู้เออ เราหามาตั้งนานนะ เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้ระยะทางกับเวลาแล้วก็มีบอกถ้ารถไฟคู่ขนานถ้าสวนทางกันเวลาหรืออะไรการเดินทางรอบโลกเนี่ยถ้าตามหมุนตามโลกจะเหลือเวลาหนึ่งวันถ้าทวนโลกจะใช้เวลาเกินอีกหนึ่งวันเลยเนื่องจากการหมุนของระยะทางความเร็วสัมพัทธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนะไม่ใช่ มันกลับรู้ว่า ความจริงเนี่ย จึงกราบ ในพระปัญญาธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านล่วงรู้สัจธรรมความจริงของธรรมชาติ สิ่งนี้เป็นความจริงของธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็มาบอกสอนว่าตราบใดที่ยังเกิดการเกิดเป็นทุกข์ล่ำไป สิ่งนี้คือความจริงเพราะฉะนั้นจะไม่ทุกข์ได้ก็คือการไม่เกิดอ๋อและจริงๆด้วย มันมีธรรมชาติที่เป็นสิ่งใดไม่เกิดสิ่งนั้นไม่ดับ สิ่งนี้เป็นอมตะ มันก็ เหมือนกับว่า ถ้าจะเรียกว่า เปรียบเทียบเหมือนกับจะยิงลูกศรโดยเรื่องของเราเองเหมือนกับว่าเอ้ยยิงเข้าเป้าก็ยิงไปเลยปุ้งอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องไปยิงอันนี้ด้วยอันนั้นก็สนใจอันนี้ก็ปุ้งปุ้งไอ้นี่ก็ปุ้งอะไรอย่างเงี้ย พอรู้แล้วว่า เออจริงแล้วพอมันเป็นความจริงที่ใจอะความสนใจที่เกิดจากความเชื่ออะไรอะมันน้อยลง มันมันให้ค่าน้อยลงแต่ถามว่าบางทีเห็น YouTube ก็ยังเข้าไปดูถึงรู้ว่าอ้าวเจอฮิกแล้วหลังจากเอาแสยิงเข้าไปในในควาร์ก เจอฮิกซึ่งเขาเรียกว่าอนุภาคพระเจ้า Higgs particle God particle อย่างเงี้ย มันก็มีแต่เรารู้แล้วว่าไงก็ไม่ใช่หรอก อันนี้แชร์กันอันนี้แชร์กัน
ท่าทางจะสนใจมากนะคะ <laughs> หนูไม่ได้สนใจขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็
พิสูจน์ความจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์เชิญมาพิสูจน์ เมื่อรู้รู้หนึ่งในนี้จะรู้ทั้งหมด
ตอนนี้สนใจแค่ภาคปฏิบัติว่าที่ให้ดาวน์โหลดจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เออเลยลืมไปเลยว่า point คืออะไรเออ คือใช้คำว่าเชื่อมคืออาศัยว่าในตรงนี้มันก็มีธาตุรู้และธาตุรู้มันเชื่อมต่อกันเองอยู่แล้วเออต้องใช้คำอย่างนี้ตามธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักว่าเราจะไป สนใจเออ ใช่สนใจว่าไปทาง บารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ความรู้จากระดับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราถึงจะได้ ความรู้ระดับนั้นพลังงานระดับนั้นมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ให้เป็นธาตุรู้ตรงนี้ให้มันรู้ที่ฉลาดขึ้นใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้คือบางทีเราเราพูดทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เราก็คงจะแบบจินตนาการไปเรื่อยคือ บางทีเราเอาแบบ ที่มันเห็นกันในในตอนนี้เลยดีกว่าว่าว่า แล้วลองเทียบกันว่ามันจะเชื่อมกันยังไงนะครับ สมมุติว่า คือไม่ต้องสมมุติหรอก คือ ในตัวผมเองเนี่ย มันมันก็ สมมุติว่ามันเป็นความที่เป็นอากาศเนี่ยเราก็รู้อยู่นะว่าว่าในตัวเราเนี่ยมันมีเป็นความว่างๆคล้ายๆอากาศเนี่ย เราลองเปลี่ยนว่าในความว่างๆที่เป็นอากาศเนี่ยคือธาตุรู้จริงๆเนี่ยมันเป็นสีทองนะอยู่ในอยู่ในของผมเนี่ย แล้วก็คืออยู่ในของพี่เนี่ย มันก็จะเป็นว่างๆแล้วก็เป็นสีทองอย่างนี้ด้วย พี่คิดว่าไอ้สองอันเนี้ย มันจะเชื่อมกันยังไง
จริงๆมันเชื่อมกันอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือถ้าของพระพุทธเจ้าท่านอาจจะไม่ใช่สีทอง เราอาจจะแค่สีทองท่านอาจจะแบบไม่รู้เหมือนกันสีอะไร
คือหนึ่ง พี่บอกว่าคือมันเชื่อมกันอยู่แล้ว แต่ อันนี้แหละคือที่มันจะเชื่อมไม่ได้ แต่อันนี้แหละมันจะเชื่อมไม่ได้เพราะคือของมันเชื่อมกันอยู่แล้วแต่คือแต่ จะไปหาวิธีเชื่อมใหม่ มันก็เหมือนกับคือ สายสมมุตินะว่าแบบเนี้ยคือสายมัน มันต่อกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็คือ แต่เดี๋ยวไอ้สายเนี้ยเดี๋ยวฉันจะไปเชื่อมต่ออีกขั้วหนึ่งใหม่ คือคนทุกคนเนี่ยด้วยความเข้าใจผิดว่าคือของของที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแต่คิดว่าไม่มีแต่ของที่ไม่มีเนี่ยจะทำให้มันมี ไอ้ความเห็นผิดกับเห็นถูกเนี่ยมันเหมือนกับหงายหงาย หงายกะลาจากคว่ำมาเป็นหงายเท่านั้นเองคือความจริงเนี่ยคือมันเชื่อมกันอยู่แล้วแต่ ฉันจะไปหาวิธีเชื่อม ในความที่มันเชื่อมไม่ได้ แต่ฉันจะเชื่อมมันให้ได้ มันก็เลยกลับกันว่าคือไอ้ของที่ไม่มีอยู่เนี่ย แล้วมันมีอยู่จริงเนี่ยแต่เราจะไปแสวงหาให้มันปรากฏขึ้นมาอีก แต่ตรงกันข้ามว่าไอ้ของที่มันมีอยู่ก็คือร่างกายจิตใจที่มันมีอยู่เนี่ยแต่แท้จริงไม่ได้มีอยู่จริงเนี่ยแต่เรากลับจะรักษาสิ่งเหล่านี้ให้มันคงอยู่ สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาตัณหาอุปทานที่ว่าทำไมมันถึงได้เชื่อมไม่ได้การเชื่อมไม่ได้เนี่ยคือมันเกิดจากความเข้าใจผิดว่า ผิดเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าผิดจากผมผิดจากหลวงตาหรือว่าผิดจากพระพุทธเจ้าแต่ผิดจากความเป็นจริงของธรรมชาติของเขาที่เขาจะต้องเป็นแบบนั้น ในการที่เราจะเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยคือในความเป็นจริงเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยมันเชื่อมกันไม่ได้หรอก แต่ในความเป็นจริงการเชื่อมของมันเนี่ยคือมันเชื่อมโดยธรรมชาติของมันเอง แต่เมื่อไรก็ตามที่เราจะแสวงหาสิ่งที่ มันผิดจากความจริงเนี่ย มันย่อมไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าอันนั้นเนี่ยคือการฝืนธรรมชาติ มันเลยก็เลยคือสุดท้ายที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ดีปรัชญาก็ดีหรือว่าพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าสิ่งที่มันอาจจะเป็น ฟิสิกส์ควอนตัมหรืออาจจะเป็นการที่พี่บอกว่าคือในของ ไอ้ตรงนั้นมันเป็นพลังงานในการเชื่อมต่ออะไรทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งเหล่านี้มันคือเราพูดกันอยู่ในวงแวดวงของความเป็นจริงของธรรมชาติเท่านั้นเองแต่คือ ปัญหามันอยู่ตรงว่าเราเข้าใจในธรรมชาติเนี่ย มันจริงๆหรือยัง ในคือการเข้าใจมันจริงๆมันไม่ใช่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราจะไปแสวงหาความจริงเหล่านั้นหรอกแต่คือเราศึกษาจากพระองค์ว่าพระองค์ถ่ายทอดอะไรมาแล้วก็เรียนรู้อะไรมาแล้วเราก็ มาพิสูจน์กับสิ่งเหล่านั้นเหมือนที่พี่มุ้ยบอกว่าคือว่าเหตุคืออะไรผลคืออะไรแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรแล้วคือความเป็นจริงมันเป็นยังไงมากกว่า
สรุปขั้นสุดท้ายเลยนะคะ <laughs> คือ เออ เลยงงอีกแล้ว แปลว่า ให้ ที่บอกเชื่อมต่อก็คือเขาเชื่อมกันอยู่แล้ว แล้วก็เท่ากับว่าที่บอกเอ่อเชื่อมต่อกับพระพุทธเจ้าก็คือแค่ recognize แค่ acknowledge ว่าสภาวะนั้นสภาวะพุทธะ แบบพระพุทธเจ้ามีอยู่ตรงนี้แล้วเพราะเขาเชื่อมต่อกันอยู่แล้วแค่นั้นใช่ไหมคะคือทำแค่นั้นเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ได้มีอยู่ตรงนี้แต่คือไอ้คนที่นั่งอยู่เนี่ยมันไม่มี
มันมีอยู่ทั่วไป ซึ่งคนที่นั่งอยู่เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในส่วนของทั่วไปหนึ่งในส่วนของสเปซ แล้วมันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วก็คือไม่ใช่ว่าไป connect เสียบปลั๊กแต่ว่าให้รู้ว่าจริงๆมันมีอยู่ตรงนี้ด้วยมันมีอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งไม่เว้นแม้กระทั่งในตัวเราที่เรียกว่าเรียกว่าเราสมมุติว่าเป็นเรา
คือมันเป็นแบบนี้ฮะคือ ไอ้สิ่งพวกนี้คือ ที่ที่เราบอกว่าอานุภาพของพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะเนี่ยคือมันมีอยู่แล้วแล้วก็คือมันเชื่อมต่ออยู่แล้ว แต่คือไอ้สิ่งที่มันไม่มีอยู่เนี่ย คือตัวผมกับตัวพี่ที่พูดกันเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงๆปัญหาจะจบลงก็คือเห็นว่าตัวเราเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงๆแต่เมื่อไรก็ตามที่เราเห็นว่าตัวผมตัวพี่เนี่ยมีอยู่จริงๆแล้วเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปเชื่อมต่อกับอะไรกันอย่างเงี้ย เราเชื่อมต่อกันเป็นอีกอสงไขยก็ไม่มีทางเชื่อมต่อได้หรอกเพราะว่าคืออันเนี้ยมันคือเอาจากสิ่งที่มีเนี่ยไปเชื่อมกับสิ่งที่ไม่มีแต่คือไอ้ที่มันเชื่อมกันเนี่ยมันต้องเชื่อมกันระหว่าง มันเป็นมันเป็นเหตุเป็นผลกันก็คือมันจะเชื่อมกันได้เนี่ยคือสิ่งไม่มีเนี่ยมันจะเชื่อมกับสิ่งไม่มีไอ้สิ่งที่มีเนี่ยมันย่อมเชื่อมก็ได้กับสิ่งที่มีคือถ้าผมเนี่ยไปเชื่อมกับพระพุทธรูปข้างหลังเนี่ยมันก็เชื่อมกับโลหะที่นี่แค่แค่นั้นแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีแต่คือไอ้ที่มันเชื่อมกันได้เนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่มีเพราะว่าพื้นเดียวกันเนี่ยมันจะต้องย่อมถึงกันแต่คือแต่เมื่อไรก็ตามที่เราคิดว่าไอ้ตัวตัวผมเองเนี่ยผมนั่งพูดเนี่ยหรือว่าตัวพี่เองที่พี่ถามมาเนี่ยแล้วเราจะไปเชื่อมกับสิ่งที่ไม่มีมันเท่ากับแล้วตัวเราเองเนี่ยจะไปเชื่อมกับความว่างเปล่าอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ในความเป็นจริงเราต้องเข้าใจว่าคือไอ้ความว่างเปล่าที่มันเหมือนเป็นธาตุรู้หรือว่าพุทธานุภาเวนะเนี่ยความว่างเปล่าเนี่ยมันเชื่อมด้วยความว่างเปล่าของมันเองแต่คือไอ้คนที่มีเนี่ยก็คือมันก็ต้องเชื่อมกับสิ่งที่มีเหมือนกันนั่นคือเชื่อมอะไรก็คือเชื่อมของความแตกสลายแล้วก็เกิดดับเท่านั้นเองอันนี้คือ อันนี้คือการเชื่อมต่อและก็คืออันนี้คือความเป็นจริงและก็คืออันนี้คือวิทยาศาสตร์และอันนี้คือพุทธศาสนาเหมือนกัน